แต่ละคนพูดมานี่ได้เลือกชั้นให้ตัวเองหรือยังเนี่ย
เราต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาสท่านประธาน Thailand Only ครับ ถ้าเป็นสิ่งของนี่คือ rare item คือเป็นสิ่งของที่หายากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากดูนักโทษเทวดาตัวเป็นๆเนี่ยลิฟต์นี่มันก็ขึ้นลำบาก บางทีก็ลิฟต์เสียกล้องเสียโน่นนี่นั่นเสีย เราก็เอาอย่างนี้เลยท่านประธานทำกระเช้า แทนที่จะขึ้นภูกระดึงเนี่ยไม่ต้องเอามาขึ้นชั้นสิบสี่นี่แหละ ถ่ายทอดขายลิขสิทธิ์ไปทั่วโลกท่านประธาน
โอ้นี่จะดังเป็นเหมือนน้องลิสาเลยแหละ
ลิขสิทธิ์นี่มันต้องขายแพงกว่าฟุตบอลโลกอีก ผมอยากจะจบด้วยเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง มีคณะผู้พิพากษาไปศึกษาดูงานประเทศเพื่อนบ้านของเรา ไกด์ก็แนะนำโน่นนี่นั่น ผู้คณะพิพากษาไปเห็นตึกตึกหนึ่งเอ้ยนี่ คุณไกด์ตึกอะไรเหรอสวยเลย ไกด์ก็บอกว่าอ๋อนี่คือตึกกองบัญชาการกองทัพเรือครับ คณะพิพากษาหัวเราะกลิ้งเลยบอกเฮ้ย ทำไมคุณมีกองบัญชาการกองทัพเรือคุณไม่มีทะเลนี่ ไกด์ก็เลยบอกคณะพิพากษาว่า ความยุติธรรมไม่มียังมีกระทรวงยุติธรรมเลยครับขอบพระคุณครับท่านประธาน
ท่านสมชายพูดแบบนี้เนี่ยได้เลือกชั้นของตัวเองหรือยังครับ ท่านสสเดียวครับ
เอ่อเขาบอกว่าประเทศนอกมี กองทัพเรือแต่ไม่มีทะเลใช่ไหมครับ มันก็เหมือนกับประเทศไทยนี่แหละครับมีเรือดำน้ำแต่ไม่มีเครื่องขอบคุณครับ
ครับ แต่ละคนพูดมานี่ได้เลือกชั้นให้ตัวเองหรือยังเนี่ย ลุงลุงป้อม
เรื่องเรื่องเรือดำน้ำครับ
อ่าเกี่ยวกับลุงป้อมพอดีเลย
เออผมก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันครับ
แล้วเครื่องอยู่ไหนอะครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ลุงป้อมไม่รู้ก็ไม่ต้องถามหาใครแล้วนะ